ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในเกม จี ที เอ San นะครับผม
อ่าตอนนี้ก็อยู่อยู่ในเกมแล้วนะเดี๋ยวเรายิงคนได้สองคนแล้วเนี่ย
วันนี้เราก็ เราก็อยู่ในเซิร์ฟมอร์แกนซิตี้นะครับผม
เล่นเก็บ
เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟระบบดีมากเลยนะครับผมป้องกันโปรป้องกัน อะไรทุกอย่างหมดเลย
โอ้วันนี้ตอนนี้เราเจ็บ
ผมผมก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรมาก
เออ
โหเราก็ได้
อ่าตอนนี้ก็เราจะแล้วนะ
ผมก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรมากเท่าไหร่นะ
ดู
ผมผมเล่นไม่ค่อยนาน
นำถ่ายคลิปจริงๆบอก
เหี้ยแม่ง
เกมโคตรกระจอกเลยทุกคนเออ
ไหว นะให้เรากด N นะครับผม กด N เพื่อ เอาจักรยานนะครับผมกดตกลงนะครับผมเน็ตผมช้านิดหนึ่งขอโทษที แล้วให้เราก็กด N นะครับแล้วกด start นะครับผม ผมพอพาไปโรงพยาบาลนะครับผม
เรายิงได้สองคนแล้วนะทุกคน
นุ่มไปเลยเนี่ยมันชอบขี่เองเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะยิงที่โอ้เจ็บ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 นะ
อย่างชอบเลย เนี่ยเนี่ย นี่นี่ฝนทางใหญ่
โอ้เจ็บจัง
นี่ของใครใครใครที่จะไปแบบ
โอ้เจ็บหนักเจ็บหนักทุกคนเจ็บหนัก
ทับทับนะครับทับ G P S นะครับผมอย่างนี้ครับแล้วกดตกลงนะครับผม แล้วก็มีงานผิดกฎหมายงานผิดกฎหมายผิดกฎหมายมีอะไรบ้าง บ้านกัญชาจุกขากัญชาอะไรลักสายไฟขโมย ขโมยอะไรไม่เห็นหรอ
อู้ตายทุกคน
ขโมยปูน เอองานจกอันนี้เอจกปูนนะครับผมอันนี้ตัดสายไฟแล้วก็อันนี้จุกขายกัญชาอันนี้ก็บ้านกัญชา
เราลืมซื้อปืนอ่ะทุกคน
ส่วนงานถูกกฎหมาย มีเยอะมากเลยครับผม แต่งานงั้นผมจะพาไปงานเอองานเก็บขยะดีกว่า มันจะมี จี พี เอส ให้เรานะครับมันจะมี จี พี เอส ขึ้นนะครับผมนี่ครับ เราไปตามไปนะครับผม ใครที่อยากกระโดดแบบผมนี่อย่างนี้นะครับผม
ชีวิตเรา
ก็กดไอ้ตรงไอ้ตรงคีย์สองครั้งนะครับผม ขี่ไปเลยนะครับผม ผมก็มาถึงกันแล้วนะครับผม ครับมามาถึงแล้วจะมีจุดสีแดงขึ้นนะครับผม แล้วก็ ลงจักรยานนะครับผมแล้วไปจุดสีแดงนะครับผมแล้วก็ไปจุดตรงนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้นะครับกดตัว N นะครับผมเพื่อทำงาน นี่ครับจะได้ไปชุดตรงนี้นะครับผมนะออกมานะครับผมรถจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ให้เรากดขึ้นรถ เราจะได้สองร้อยห้าสิบบาทกด N สตาร์ทรถเหมือนเดิมนะครับผม ไปกันเลย ไปตามตัวทีนะครับผมมันจะเรียกเรียกทีนะ เดี๋ยวผมไปครับผมไป ซึ่งนี่บอกเลยระบบโคตรดี <coughs> ซึ่งอันนี้ผมเล่นเป็นตัวไรนะครับผม ตัวเต็ม ตัวเต็มในผมสอนทีหลังนะครับผม ตัวเต็มเหมือนกันแหละ มันก็มันก็ที่ผมสอนตัวไรนั่นแหละ แต่ก็แค่ไอตัว โอ บี บี อะลงแค่ตัว โอ บี บี นะครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับผม เรา เลี้ยวไปนะครับผม น่าจะเจอจะเจอคนเก็บขยะมากมายเลย ฮัลโหลออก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 หน่อยออกหน่อยผมจะเข้าทางผมจะเข้าทาง ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกผมออกเอง แล้วก็ให้เราทำการเดินไปตรงที่เก็บขยะนะครับเราไม่ต้องกดอะไรนะครับผมเราแค่ไปเดินตรงที่เก็บขยะ เราจะขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็ให้เราไปตรงรถเรา แล้วให้เรามาตรงนี้นะครับผม ดูดิท่าท่าเก็บเลย อย่างเฟี้ยว มีผู้เล่นห้าห้าร้อยบวก ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่สามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผม แต่ นี่นะนี่นะไอตรงตัวทีดูเป็นในแผนที่ ปั๊บ นี่ เราการลงจากรถ แล้วเราก็มาจุดนี้ เราก็ให้เรามาตรงนี้ทำเหมือนเดิมวันนั้นผม
เพื่อน
แล้วก็ขึ้นรถต่อ เราทำการไปตรงตัวทีเหมือนเดิมนะครับผม ไปไปไป let's go มาถึงแล้วครับผมแล้วเบรก เราไปตรงที่เก็บขยะแล้วครับผมให้เราเพิ่มผ่านยังไงก็ได้นะนั่นน่ะแล้วก็ มาตรงเนี้ย ขอโทษนะครับที่ไอเสียงมันซ้อนขอโทษนะครับมันมีมันมีเด็กแว้นน่ะ
อืม
นี่ครับมันจะขึ้นตัวที่เรามันจะเขาเขาจะให้เราไปส่งงานนะครับผม
คือโคตรกระจอกเลยแม่งยิงได้แค่คนเดียวไอ้สัสโคตรกระจอก
นี่นะมันจะให้เราไปส่งงานนะครับผม
กูดิสัส
เราเราไม่ต้องเราไปทางลัดได้นะครับผมผมมีทางลัดอยู่นะครับผม ทางลัดก็ผมก็คือ อ่าไปไม่ได้ปะโธ่เอ้ย ผมตีดิ นะครับผม นี่นี่นะมาตรงนี้เลยนะครับผม นะเราจะเห็นไปตามสีเหลืองเลยอะสีส้มอะ ไปตามจุดสีส้มเลยนะครับผม ไปเลยนะครับผมไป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  let's go let's go
เอ อเจ็บยิงหัวเลยอ่ะ
ในบัญชีผมมีแค่หมื่นเดียวเอง ว่าการซื้อรถห้าหมื่นแต่ผมมีรถใช้อ่ะพอจะซื้อรถห้าหมื่นอยู่ พอดีว่าไม่มีรถใช้อ่ะอื้ออื้ออื้อ ยิ่งไปทางลัดได้นะครับผมแต่ผมขี้เกียจ
เพื่อนขอปืนหน่อยสิใช่ ซื้อปืนก่อนนะ อุ้ยสัตว์เอ้ย
รถแม่งยังแรงเลยอย่างชอบเลยครับคุณผู้ชม
ไอสัตว์เอ้ย กูนี่สัตว์ปืนแล้วสัตว์
เราจะรู้ว่าเราถึงยังไงเราก็ดูในแผนที่นะครับผมนี่นะ ผมใกล้ถึงแล้วนี่จะไปกลัวอะไรนี่ผมรับไปทางนี้เลย นี่นี่แค่นี้เอง ปัดโธ่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องยาก
เพื่อนทำไมกระจอกจังเอ้ย
แหม อ๋อให้เราทำการรู้ไปตรงนี้นะเนี่ยเราก็ตกลงไปเลยนะ
ไปแล้วเพื่อน
เราจะได้เงินมา เออสี่ร้อย
เอ้ยเกือบแตกโอ้โห
สี่ร้อยเก้าบาท แล้วก็รับ อี เอ็กซ์ พี ห้านะครับผม น้ำมันจะขึ้นตรงนี้นะด้านบนหายไปแล้ว แล้วก็เราไปกดยกเลิกงานอุ้ย กลับไปตรงที่เก็บขายขยะเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กลับไปเลิกงานเดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนเลิกงานก่อนนะครับบ๊ายบาย ผมก็ได้ทำการมาเรือแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับจอดตรงไหนก็ได้ครับผมแล้วก็ลง ไปตรงที่เดิมนะครับผม ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปปั๊บ แล้วก็กดตัวเองนะครับเพื่อยกเลิกงานนี้นะครับผม แล้วก็ออกไปเลยนะครับผม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจ้ะ เฮ้ยเราก็ขี่ไปเลยนะเจอรถอย่างนี้เราก็ขี่ไปเลยอย่ามัวรออะไร ปั๊บปั๊บ มีแรงงานเลยนะครับผม เชย